สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนอันนี้เป็นเราอยู่ที่หน้างานเสียบต้นกล้าหม่อนหรือ มัลเบอรี่นะทุกคนหม่อนกินผลของเรานั่นแหละ นี่ก็เพื่อนแบบความต้องการเข้ามาเยอะมากแต่เรากำลังเริ่มเสียบนะทุกคนต้นกล้าเราก็จะมาจากการเสียบยอดหม่อนพันธุ์ดี พันธุ์ดีก็คือหมายถึงว่าฮิมาลายันขาวหรือไต้หวันแม่ช่อหรือไต้หวันสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยนะก็พันธุ์ที่เรามีกับรากนะทุกคนรากนี้เราจะใช้เป็นรากหม่อนบ้านเนาะ รากหม่อนบ้านขุดมาเพื่อที่จะมาเสียบทุกคนมันจะให้รากที่แข็งแรงเพราะว่าหม่อนผลยาวอ่ะส่วนใหญ่ เขาจะตอนไม่ติดรากแล้วก็ไม่สามารถชำได้นะที่เราลองทำก็คือมันเสียมากกว่าได้นั่นแหละ ก็ นี่คือยอดหม่อนพันธุ์ดีของเราที่เราพันพาราฟิล์มอันนี้เรียกพาราฟิล์มนะทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตเนาะเอามาพันเพื่อเก็บความชื้นนั่นแหละพันไว้แล้วกิ่งมันจะไม่แห้ง แล้วก็ได้รากมาตัดท่อนประมาณ10 เซนนะ อันนี้คือรากหม่อนที่ขุดมาเป็นเส้นยาวๆเลยทุกคน มาขั้นตอนแรกเราก็จะ ต้องผ่าเห็นชัดไหมนี่ตรงนี้นะ
ชัดค่ะ
ผ่ารากนะทุกคนผ่ารากแล้วก็นี่แกะให้เขาแบบให้มีพื้นที่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่นะเห็นนะ
อืมเห็นเห็น
เวลาเสียบกิ่งเข้าไปนั่นแหละเราจะเสียบ ปุ๊บแล้วนี้คือยอดพันธุ์เรา เฉือนทุกคน เฉือนด้านยาวแบบนี้ปุ๊บนี่ให้มีแผลนี้จะเป็นแผลสัมผัสด้านในแล้วก็มีด้านหลังด้วย ให้สัมผัสสองข้าง อุปกรณ์ล้างด้วยแอลกอฮอล์นะทุกคนนะแล้วก็พยายามอย่าเอามือจับให้โดนแผล ชัดนะจะเสียบแล้วนะ ชัดไหม ชัดยัง ก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้ทุกคนที่เรา กรีดเข้าไปเมื่อกี้ นี่ ปุ๊บนี่ก็จะได้หน้างานออกมาประมาณนี้ พันด้วยเทปพันกิ่งทุกคน เทปพันกิ่งที่เราใช้อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ยืดหยุ่นได้ดีนะ มันจะคนละตัวกับตัวที่เทปพันกิ่งที่เอาไปทาบมะม่วงนะทุกคนถ้าเทปทาบมะม่วงจะเป็นเทปที่เหนียวเหนียวแบบความยืดหยุ่นน้อยแต่ว่าจะแน่นเวลาดึงแล้วมันจะแน่นมากแต่อันนี้จะความยืดหยุ่นสูงนิดนึง มันรู้สึกว่ามันแบบความรู้สึกคือแบบมันจะแนบเนื้อมากกว่า สำหรับงานเสียบยอดเนาะ แต่ถ้างานทาบอะถ้าแข็งแบบเทปแข็งได้มันจะแข็งแรงถ้าส่วนตัวนะแต่ใครคือทำยังไงก็ได้ทุกคนมันไม่ได้ตายตัวนี่ หนึ่งต้นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเอาไปแช่เจลเร่งรากผสมน้ำแล้วก็เอาไปชำแล้วเข้าโรงอบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขั้นตอนถัดไป เราก็จะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เพื่อนดูเรื่อยๆเนาะเอาเป็นว่าอันนี้คือ ขั้นตอนการเสียบเลยเดี๋ยวพันพาราฟิล์มเดี๋ยวมีคนถามมาอีกเดี๋ยวจะมาพันให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันอันนี้ถือเป็นการขั้นตอนการเสียบทุกคนเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กองไว้เดี๋ยวรอแช่น้ำยาเร่งรากแช่เจลเร่งราก ประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้ใครสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เพื่อน